สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เคารพทุกคน พบกับผมครูม่อนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูม่อนจะพาเพื่อนๆมาติดตามผลการแก้ไข เกี่ยวกับ ต้นอะโวคาโดที่เราปลูกย้ายแล้ว ปรากฏว่ามันเฉา นะครับ เหตุที่ขุดย้ายก็คือว่า มันอยู่ในที่ลุ่ม นะครับ พืชทุกชนิด ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง บางครั้งเราไม่ชำนาญภูมิประเทศ หรือบางครั้งเราก็ดูพืชของเราดูพื้นที่ของเราในบริเวณใน บางครั้งเราก็ดู พื้นที่ของเราเฉพาะใน ฤดูแล้งแต่ในฤดูฝนจริงๆนั้น เราไม่เห็นสภาพจริงนะครับเมื่อเราตัดสินใจปลูกไปแล้วเราจึงรู้ปัญหา นะครับ ว่ามันเป็นที่ลุ่มปลูกแล้วไม่โตบางต้นก็ตาย นะครับ เมื่อผ่านฤดูแล้งมาเราก็จะแก้ไข นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วอาจจะ ยังงงอยู่ไม่รู้เรื่องนะครับท่านสามารถไปดูที่ playlist ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่ เข้ามาแล้วก็ขอช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ครูม่อนด้วยนะครับ เมื่อเราขุดล้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อปรากฏว่า มันเหี่ยวนะครับต้นมันเหี่ยวมันเฉา วิธีการของเราก็คือ เราก็ปลูกไปตามปกติแล้วก็ปล่อยให้มันปรับตัว ปรับตัวตรงนี้ก็คือเราไม่รดน้ำเลย นะครับ อย่างต่ำ3 วันถึง5 วันเพื่อมันเกิดการปรับตัว นะครับ แล้วก็เราก็ผูกหลักเอาไว้นะครับเวลาลมพัดมาต้นมันจะได้ไม่โยก หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็รดน้ำ ตั้งแต่ ส่วนบนสุดจนถึงล่างสุดรดให้ชุ่ม นะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับติดต่อกันทุกๆวันเป็นระยะเวลา7 วัน นะครับ พืชก็จะมีการปรับตัว การปรับตัวของมันนั้นเป็นการปรับตัวเพื่อหาสมดุลของน้ำระหว่างการคายน้ำกับการดูดน้ำ นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือ มันก็จะสลัดใบส่วนหนึ่งทิ้งไป นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะช่วยมันได้ก็คือ การใช้ฟาง นะครับ มัดทรงพุ่มมันไว้เหมือนเดิมนะครับตอนที่เราจะทำการ จะย้ายต้นไม้นั้นเราก็มัดทรงพุ่มไว้แล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการแต่เมื่อเราย้ายมานั้นปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ต้องแก้เชือกออกหรือแก้ฟางออกนะครับปล่อยไว้อย่างนั้นเพื่อให้คงความชื้นเอาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้น้ำตามปกติ อันนี้คือต้นอะโวคาโดที่เราย้ายมานะครับ แล้วก็ปลูก นะครับรูปทรงยังเดิมอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือฟางนั้นเรายังไม่แก้นะครับยังผูกอยู่ไปเหมือนเดิม นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราเห็นหลักฐานของมันนะครับก็คือ ใบส่วนหนึ่งมันร่วงไป กองอยู่กับพื้น นะครับอีกส่วนหนึ่งเราสามารถช่วยมันได้นะครับลดการคายน้ำก็คือเราก็ ตัดส่วนยอดนะครับบางส่วนที่ทิ้งไป นะครับบางส่วนที่แห้งแล้วก็ตัดทิ้งเช่นเดียวกัน นะครับ และเวลาที่เราลดน้ำ เราก็ รด ให้ชุ่มให้ทั่วนะครับตั้งแต่ยอดนะครับจนถึงลำต้นและก็รากนะครับลักษณะนี้ เราจะทำอยู่ประมาณ3 อาทิตย์ จากนั้นต้นก็จะฟื้นขึ้นมาหลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะเชือกออก นะครับ การย้ายต้นไม้หรือการขุดล้อมต้นไม้นั้นนะครับเพื่อนๆสามารถนำความรู้นี้ไปใช้กับไม้ได้ทุกชนิดนะครับเพียงแต่ตัวอย่างที่ผมทำมานั้นมันเป็นต้นอะโวคาโดเท่านั้นเอง นะครับท่านปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดอะไรนะครับถ้ามีปัญหาอย่างนี้เราก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ วิธีการของผมที่ใช้ก็คือใช้ ถังใบเดียวครอบลงไปนะครับเหมาะสำหรับต้นเล็กเมื่อท่านทำชำนาญแล้วอาจจะแก้ไขโดยการ ใช้วัสดุอื่นที่ใหญ่ขึ้นก็ได้หรือชำนาญแล้วอาจจะใช้วิธีห่อตุ้มก็ได้นะครับเป็นวิชาชีพ ที่ดีรับย้ายต้นไม้ เป็นวิชาชีพที่ดีอันหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้แก่เรานะครับการขุดล้อมต้นไม้ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ